กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อเสี่ยงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พ่อเสี่ยงนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านๆมานี่ก็เคยบอก เข้าสามตัวจังๆครับสามตัวโตดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พ่อเสี่ยงครับ ฝันดีครับท่านผู้ชมเนาะกั๊บโก้อยู่ในบ้านล่ะครับกั๊บโก้ค้ำกั๊บโก้คูนครับท่านผู้ชมเนาะกั๊บโก้นำโชคก็ว่าได้ครับ มาฮ้องบอกเลขครับ สิเป็นสองตัวเด็ดๆหรือว่าสามตัวเด็ดๆครับ พ่อเสี่ยงของเฮานักร้องพระเอกเก่าก็นั่งทาอยู่ข้างในพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะไปถามตัวเลขกันครับแล้วก็ไปรับชมเสียงเพลงม่วนๆกับพ่อเสี่ยงกันครับผม ครับสวัสดีครับคุณพ่อเสี่ยงสวัสดี
สวัสดี
อ้าว
ครับ
ค่ะพ่อเสียงสวัสดีค่
เจริญเจริญ
สาธุสาธุครับคุณพ่อเนาะ
ะ
มาหาพ่อเสี่ยงฝันแม่นอีกครั้งหนึ่งครับงวดก่อนๆเนี่ยก็ ถูกจังๆครับท่านผู้ชมเนาะถูกจังๆครับงวดก่อนสามตัวโตดเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ครับผมแต่งวดที่ผ่านมานี่ก็ผิดพลาดแน่นิดหน่อยครับผมก็มีเขามีรุดธรรมดาเนาะครับคุณพ่อเนาะ
ครับ
รายละเอียดเป็นจังไดครับคือคักแน่แถเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับ
เอาความฝันบ่
ครับผม
ฝันก็ว่าฝันเกี่ยวแก่กับไอ้ตุ๊กแก ตุ๊กแกมันอยู่นี่หลายปีหลายชาตินี่แหละมันมาเคยฮ้องมันฮ้องแต่กี้มันบ่ได้ฮ้องหลาย มันมาฮ้อง มานับเบิ่งได้สิบสองฮ้องอยู่หลายเทื่อ ได้สิบสองครั้งแต่กี้มีแต่ได้หกห้าหกหกเทื่อหก หกเทื่อห้าเทื่อหกเทื่อมันฮ้องสิบสองเทื่อนับเบิ่งยามใดก็ได้สิบสองเทื่อสองสามเทื่อเด้อ
ครับ
เออหนึ่งสองหนึ่งสองอยู่นี่มันฮ้อง
อันนี้มันฮ้อง เท่าไหร่ก่อนครับ
ฮ้องได้สิบสองเทื่อนับเบิ่ง
สิบสองเทื่อแม่นความฝันหรือเห็นมันฮ้องอีหลีครับ
แม่น มันฮ้องมันฮ้องผมก็นอนอยู่บ้านมันฮ้องก็ชวนเว้ากับแม่บ้านว่าว่ากับแก่มันคือฮ้องผิดสังเกตถือฮ้องสิบสอง
ครับ ครับ
สิบสองเทื่อพากันนับมันคือฮ้องหลายแท้ บ่เคยได้ฮ้องหลายจังซี่มีแต่ฮ้องแต่เก้า ชุดเก้าสามศูนย์น่ะก็มันฮ้องเก้าเทื่อ
ครับ
บัดมาฮ้องมันแก่นั่นสามเทื่อก็ได้จังว่าเด้อเอาเก้าสามศูนย์จุดนั้น
ครับส่วนนั้นเก้าสามศูนย์เนาะ
แม่น มันเพิ่นออกเก้าศูนย์สาม
ครับแม่นโอ้นิดเดียว
เออเที่ยวนี้ก็มันฮ้องสิบสองเทื่อ
ถูกโตด เที่ยวนี้ฮ้องสิบสองเทื่อ
แม่นบ่ได้บ่ได้ตุกเลยไม่ฮ้องโลดมาก็กับแก่กับแก่โลดบ่ได้ว่าตุกตุกซะก่อน
อืมครับผม
มาฮ้องโลดสิบสองเทื่อ
สิบสองเทื่อ
สิบสองเทื่อ
โอ้ค้ำคูณค้ำคูณเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ แต่ว่าผมก็คิดว่ามันค้ำคูณอยู่กับแก่มันคันฮ้องน้อยมันก็เพิ่นว่ามีอุปสรรคมีเป็นลางเพิ่นว่านี่วันฮ้องสิบสองเทื่อผมว่าคือสิ
ครับ
คือสิไอ้เป็นแต่ไอ้เป็นแต่มีโชคมีลาภอยู่ครับ
มีโชคมีลาภ ครับผมแม่นครับ
อืม
บ้านเลขที่เท่าไรล่ะครับคุณพ่อ
บ้านเลขที่นั่นสองแปดห
สองแปดหกเนาะ
เออพี่หน้าเบิ้งเดี๋ยวได้ที่คิด
ครับผม
แต่วันเลขที่ เออ
ครับ
วันเลขที่เนี่ยสองแปดหก
ครับผม
แต่กับแก่ห้องนั่นสิบสองเทื่อ
สิบสองเทื่อเนาะ
เออ เออสิบสองเทื่อ
บัตร ครับผมบัตรนี้เลขสามตัวตัวใดเนาะครับคุณพ่อเสี่ยง
เลขสามตัวแต่ว่าผมผัดหมักควบผมหมักผมผัดหมักสาม ผมผัดหมักสาผมผัดหมัก
ยังครับคุณ
สามศูนย์เจ็ด
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ครับนี่
สามศูนย์เจ็ดซื้อเนี่ยนี่เด้นี่นี่
ใช่ใช่ครับครับอันถือมาให้เอฟ
นี่ผมได้ไปซื้อไว้นี่
ซี ครับยกขึ้นมาได้คุณพ่อคุณพ่อ
ครอบนี่นี่
เดี๋ยวนะครับซูมให้ เอฟ ซี ไปไหม
เออ สามศูนย์เจ็ดผมขึ้นหมักได้ไปซื้อไว้ก็น่าว่าสั
โอ้มักเลขสามศูนย์เจ็ดเนาะสามตัวครับ
ครับผมครับนี่ล่ะ
โอ้
อืม
ครับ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 
นี่คือหมัก
งวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะ
ครับ
สามศูนย์สี่
เออ
สามศูนย์เจ็ดเนาะครับคุณพ่อ
ครับผม
อู้ขอให้ได้รางวัลใหญ่เด้อคุณพ่อ
ครับครับ
หกล้านเนาะคุณพ่อเนาะใบนี้เนาะ
ครับโอ้ยขันไหนดีกะมัน จักเทียดจังไดได้จิกเทียดแนวไรได้มันจังเทียด
เอ้ ยครับอ่าทำบุญทำศีลนะครับคุณพ่อเนาะ
นี่ละนี่ละ ครับครับ
ครับผมขอให้พ่อเสี่ยงของเฮาพระเอกหมอลำเก่า
ครับ ครับ
มีโชคมีลาภเลขสองตัวนี่เป็นสิบสอง
มันเอาขั้นที่ซื้อซื้อตามกับแก่บอกนี่แล้วกับแก่มันห้องเนี่ยขั้นไปซื้อที่ซื้อสิบสอง
ครับ ครับ
สิไปซื้ออยู่ดอกมืออื่นก็
สองหนึ่งหนึ่งสองเนาะคุณพ่อเนาะ
เออสองหนึ่งหนึ่งสองนี่ล่ะ
แต่งวดนี้เอาสามศูนย์เจ็ดเนาะลอตเตอรี่
เออสามศูนย์เจ็ด
ครับผม
สามศูนย์เจ็ดนั่นซื้อแล้ว
ครับหลักบ้านเลขที่ตัวไหนก็ครับ
บ้านเลขที่นั่นสองแปดหก
สองแปดหกโอ้แน่นอนครับคุณพ่อเสี่ยง
เดี๋ยวแต่ที่พี่หน้าเบิ่ง
ครับผม
ที่ฝันไปนี่สิละ
ครับ เอาเสียงเพลงเสียงลำไปฝาก เอฟ ซี นะครับพ่อเสี่ยงครับ
ครับครับครับ
เอาเอาเบิ่งครับให้พระเอกหมอลำได้ครับนั่นแซมเปิลอ่ะ
ครับครับ
ครับผม
เอาแล้วเนาะ
ครับผม
ฝนมัวลงตรงเป่าพี่สายเหงาว่าสดเสื่อนหลอกนางเอ๋ย ตื่นขึ้นมาเด้อเมื่อเช้าสิพาเจ้าเข้าสู่กรุง
สุดยอดสุดยอดครับ
ตัดสินใจเด้อจากทุ่งสิมุ่งสู่เมืองหลวง เห็นเขาควงเรือแฟนคู่อยู่ว่าไหวมันใจหายอยู่ว่าไหว มันใจหาย โอ้ยเด้อนายสาตาสวยนี่ฝนบ่ตกมาห้วยโดยใบกล้วยมันเหี่ยว มันเหี่ยวนี่ยาบ่เขียวพงขึ้นคืนนี่นั่งเหงาเอิ้นสั่งเจ้าเดียวขึ้นเดาเอาอังในช่วงยังว่าฝนมันตกเอิ้นอังเก่าเอาอังในช่วงยังว่าช่วยนำฝนนะหูฝนนี่ห่อนน้องหน้าแดงว่าคือแจงจุดจีบักษาดีเหี่ยวแห่งมักแสงสั่งเหี่ยวเสา เดียวขึ้นเดาเอิ้นสั่งเจ้าหน่อยหนุ่มจุ่มจีรัศมีสะพรพี่ที่จอนไก่เจ้าพี่สีข้องคอยถ่ายาไหมซุ่มสู้ไหมสู้ไหมละสู้ไหมพี่ที่ไปจากเจ้าอีสานกวงกวงหาท้องฟ้ามีแต่แดดกับฝนแต่ว่าสาวน้ำมนต์มีแต่คนหลอกลวงเสื้อเจ้าละซึมเศร้าในสวงเอาคำหวานมาลวงเดือไปพวงคุณกู นั่งดูเห็นคู่มากีบกระเป๋ารีบบีบกีบปีไม่มีหวัง ไอ้เว้าเจ้าก็ไม่อีนั่งไอ้ไม่มีแต่ตั้งไปนั่งรถคุณครู ฟังเด้อสู่เราคนคู่เขาเด่นได้ที่เป็นผู้ไปไปผู้ไปปล่อยวางไปรับจ้างสตางค์พี่บ่มีพ่อพี่ที่ขอเป็นแฟนกาแดนสู้คำจำเป็นเดี่ยวแนวคู่เขาในขั้นพ่อแม่ไอ้พ่อหมอมดุมพ่อเหม็นไอ้นี่เว้นเห็นแต่เพียงสอนได้นี่เว้นนี่เว้นเห็นแต่เพียงสอนสาวอุดรน้องกายไปเจ้ยเสยซ้ำสาวใจดำหรือว่าสาวใจเดียดาแหวพุ่งล่างพูนแต่ดีนั่งเคยสาวอุบลแดงให้หมายสนแต่ผู้บูดผู้อยู่บัดกู้ปล่อยด้วยบังบูดผู้อยู่ผู้อยู่บัดกู้ปล่อยด้วยบังได้สั่งมาตัวกันนอสั่งบ่จำคำเบา เสือเจ้าละซึมเศร้าอดสู้พี่ไม่ได้เป็นคู่อยากเป็นคู่เขาเมินตัวไอ้ได้ญาติกันเงินมาขายก้อนลำเพลินเหนียวมาแต่งทองท้องใจเจ้าคู่ได้เมาไปก่อนมาตัดต้นจากพี่ปีหน้าก่อนเด้อถูกลูกเสือถูกลูกเสือ ลูกเสือผู้สาวเงินเดือนสิไปเรียนเป็นผู้จังสีมาสู่สอนจังสีมาเด้อสู่สอน
อ๋อครับผมสุดยอดที่เก่าครับ เอฟ ซี เนาะ ครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อเสี่ยงของเฮาหลายๆครับที่มอบตัวเลขสามตัวเด็ดๆครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อลอตเตอรี่ครับ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะกับขอบพระคุณคุณพ่อเสี่ยงหลายๆครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ ขอบคุณค่ะคุณพ่อเซียงขอบัคุณค่ะ
บครับผมครับผมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงนี่สิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ บ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ